สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล2นะครับเจอกับคุณครูเบอร์ดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษแต่สอนในเกี่ยวกับการทักทายในประเทศของกลุ่มอาเซียนนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณครูอยากรู้ว่าเป็นไงบ้างครับข้อสอบของคุณครูเด็กทำได้กันไหมครับครูเชื่อว่าเด็กน่าจะได้คะแนนเยอะกันเลยนะครับเด็กๆครับวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาสอนคำทักทายของประเทศอาเซียนนะครับวันนี้เนี่ยมีแค่3ประเทศครับมีประเทศไทยประเทศอินโดนีเซียและก็ the Philippines แค่3ประเทศครับประเทศที่1ครับประเทศไทยครับเด็กรู้ไหมครับว่าคำทักทายของประเทศไทยเนี่ยคืออะไรครับ อันนี้เลยครับ คำทักทายของประเทศไทยก็คือ Thailand ก็คือสวัสดีครับ ประเทศไทยคำทักทายของไทยนะครับก็คือสวัสดีครับ ประเทศที่2ครับอินโดนีเซียอินโดนีเซีย เขาจะใช้คำทักทายว่า Selamat pagi Selamat pagi ประเทศที่3ครับ The Philippines The Philippines The Philippines ก็คือคำทักทายก็คือ Kumusta Kumusta คำทักทายของประเทศฟิลิปปินส์ครับ อีกหนึ่งรอบนะครับอินโดนีเซียอินโดนีเซียคำทักทายของประเทศอินโดนีเซียนะครับก็คืออะไรครับ Selamat pagi ครับ Selamat pagi ประเทศไทยนะครับง่ายมากเลยครับก็คือคำว่าสวัสดี สมมติถ้าเราเป็นผู้ชายพูดว่าสวัสดีครับถ้าเป็นผู้หญิงก็สวัสดีค่ะอันนี้นะครับ3ประเทศนะครับมีประเทศไทยประเทศอินโดนีเซียและก็ประเทศฟิลิปปินส์มี3นะครับเกี่ยวกับการทักทายนะครับของประเทศไทยใช้คำว่าสวัสดีส่วนประเทศอินโดนีเซียเนี่ยจะใช้คำว่า Selamat pagi ส่วนประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะใช้คำว่า Kumusta อีกหนึ่งรอบนะครับ ประเทศไทยจะใช้คำว่าสวัสดี ต่อไปครับประเทศอินโดนีเซียจะใช้คำว่า Selamat pagi เด็กพูดตามคุณครูนะครับ Selamat pagi ต่อไปนะครับประเทศที่3นะครับ The Philippines จะใช้คำว่า Kumusta เด็กพูดตามคุณครูนะครับ Kumusta โอเคนะครับสำหรับการบ้านของคุณครูนะครับ ก็คือการบ้านอยู่ที่หน้า 27 นะครับ หน้า 27 เขาบอกว่าสังเกตภาพและอ่านออกเสียง และฝึกพูดคำทักทายกับประเทศอาเซียนนะครับ ให้เด็กเนี่ย อัดคลิปมาส่งคุณครูนะครับ แค่ คำทักทายนะครับ แค่ 3 คำทักทายนะครับ ก็คืออันแรกประเทศไทย และก็ประเทศอินโดนีเซีย และก็ประเทศ ฟิลิปปินส์ครับ แค่ 3 ประเทศเองครับเด็กๆครับ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนในเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye.